สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันนะคะ เรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ โดยครูณภัสสรแซ่ตันนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปกันแล้วมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างอ่ะปฏิทินคำว่าปฏิทิน เอ๊ะปฏิทินบอกอะไรเราบ้างนะ ครูก่อนอื่นต้องขอตั้งคำถามให้นักเรียนก่อนนะคะชวนกันคิดก่อนนะคะว่าถ้านักเรียนต้องการทราบว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ ตรงกับวันใด นักเรียนจะหาข้อมูลได้จากที่ใดคะ อ่าทุกคนก็ตอบว่าเป็นปฏิทินนั่นเอง ซึ่งปฏิทินก็มีหลายรูปแบบเลย อย่างเช่น รูปแรกนี้นะคะ ปฏิทินตั้งโต๊ะลักษณะก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมวางอยู่บนโต๊ะนะคะ แข็งๆเลย ทุกคนทุกบ้านน่าจะมีนะคะ หรือจะเป็นปฏิทินแบบแขวนก็จะเป็นภาพสวยๆใหญ่ๆแขวนอยู่ตามฝาผนังบ้านนะคะ หรือจะหรือจะเป็นแบบปฏิทินพกพานะคะ เล็กๆ หรือสมัยนี้นะคะ ง่ายไปกว่านั้นค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็สามารถบอกวันได้แล้ว เพราะว่าในโทรศัพท์มี ปฏิทินอยู่ในนั้นก็เป็นปฏิทินแบบพกพาได้เช่นกันค่ะ ปฏิทินบอกข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็จะบอกเป็น บอกเดือน บอกวันที่ บอกวัน บอกปีพุทธศักราช บอกปีที่เป็นคริสตศักราชนะคะ ปฏิทินนะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกช่วงเวลา เป็นวัน สัปดาห์ เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆ ในช่วงเวลาหนึ่งปีไว้นะคะ ยังจะบอกข้อมูลที่เป็นวัน ชื่อวัน วันที่ ชื่อเดือน วันสำคัญ ปีพุทธศักราช ปีที่คริสตศักราชนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูว่าในปฏิทินนั้นเขามีการนับวันเดือนปียังไงบ้างนะคะ ก็จะมีการนับวันเดือนปีแบบ ตามระบบสุริยคติและจันทรคตินั่นเองค่ะ การนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติเป็นยังไง คำนี้นะคะอ่านว่าสุริยคตินะคะ การนับช่วงเวลาตาม แบบระบบสุริยคติเป็นการนับวันเดือนปีโดยถือเอาตำแหน่งของใครของดวงอาทิตย์เป็นหลักนั่นเองนะคะ ซึ่ง การนับวันตามระบบสุริยคติเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนึ่งสัปดาห์ อย่างที่เราท่องไปนะคะหนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสี เขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สี ม่วงนั่นคือวันทั้งเจ็ดนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์จะมีเจ็ดวัน การนับเดือนตามระบบสุริยคติ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนเช่นกันค่ะ สิบสอง เดือนเรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง มกราคม สอง กุมภาพันธ์ สาม มีนาคม สี่ เมษายน ห้า พฤษภาคม หก มิถุนายน เจ็ด กรกฎาคม แปด สิงหาคม เก้า กันยายน สิบ ตุลาคม สิบเอ็ด พฤศจิกายน สิบสอง ธันวาคมนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบางเดือนก็ลงท้ายด้วยคม บางเดือนก็ลงท้ายด้วยยนต์ บางเดือนก็มีคำว่าพัน มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ก็จะมี สามสิบ วันนะคะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์มีเพียงแค่ ยี่สิบแปด วัน แต่ในทุกปี เออ ในทุก สี่ ปีนะคะ ก็จะมีวันเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง วันจะกลายเป็น ยี่สิบเก้า วันนั่นเองค่ะ การอ่านวันเดือนปีตามแบบสุริยคตินะคะ อ่านอย่างนี้เลย วันที่วงกลมสีแดงๆนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ อ่านว่าวันศุกร์ที่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนอะไร เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วันเดือนปีตามระบบจันทรคติ คำนี้อ่านว่าจันทรคตินะคะ การนับวันเดือนปีตามจันทรคติถือเอาการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นหลักนะคะ การนับวันตามระบบจันทรคติจะเป็นข้างขึ้นกับข้างแรมนะคะ ข้างขึ้นจะเริ่มตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ ส่วนวันข้างแรมจะเริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมสิบห้าค่ำค่ะ อันนี้คือตัวอย่างลักษณะของดวงจันทร์นะคะ ที่เรามองเห็นในหนึ่งเดือน ถ้าเกิดเป็นวันข้างขึ้น นักเรียนจะสังเกตเห็นดวงจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้นหรือโตขึ้นนั่นเองจนเต็มดวงนะคะ เขาเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญนั่นเอง จะเริ่มตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำไล่ไปเรื่อยๆจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวงก็คือ คืนวันเพ็ญนั่นเองค่ะ ต่อมาวันข้างแรมนะคะ วันข้างแรมนักเรียนจะสังเกตลักษณะของดวงจันทร์นะคะ จะดวงโตๆสว่างๆจะ ค่อยๆแหว่งเป็นเสี้ยวเล็กๆ แล้วก็หายลงหายไปในที่สุดนะคะ เรียกว่าคืนเดือนมืดนั่นเองค่ะ เริ่มตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำค่ะ การนับเดือนเอ่อตามจันทรคตินะคะ ก็จะเป็นใช้คำว่าเดือนอ้าย เดือนอ้ายซึ่งแปลว่าเดือนแรกนะคะ หรือเดือนที่หนึ่ง ซึ่งจะอยู่ในช่วงราวเดือนธันวาคมนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแรม สิบสองค่ำเดือนอ้ายนะคะ หรือว่าเดือนหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมา เดือนยี่ เดือนยี่ในทางจันทรคติแปลว่าเดือนที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงราวเดือนมกราคมนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่าแรมสี่ค่ำเดือนยี่หรือแรมสี่ค่ำเดือนสองนั่นเองนะคะ ส่วนเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าก็ใช้ตามปกตินะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ต่อมาการนับปีตามระบบจันทรคตินะคะ จะใช้ปีนักษัตร อ่านคำนี้อ่านว่านักษัตรนะคะ ที่ใช้ในประเทศไทยได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของจีน ปีนักษัตรนี้เขาจะใช้ใช้สัญลักษณ์จาก จากสัตว์นะคะ สัตว์ต่างๆ เป็นตัวแทนของแต่ละปี ซึ่งจะมี สิบสอง ปีนะคะ อย่างเช่น ปีชวด ปีชวดก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ก็คือหนูนะคะ ปีฉลูก็คือวัว ขานคือเสือ เถาะคือกระต่าย มะโรงคืองูใหญ่ มะเสงงูเล็ก มะเมียคือม้า มะแมคือแพะ วอกคือลิง ละกาคือไก่ จอคือสุนัข และกุลก็คือหมูนะคะ จะเป็นสัตว์ต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แทนในแต่ละปีของปีนักษัตรนะคะ การอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคติ ในปฏิทินก็จะมีบางปฏิทินก็มีบางปฏิทินก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ซึ่งวันที่อยู่ด้านล่างสุดเลยเล็กๆนี้นะคะ ก็คือวันตามจันทรคติ อย่างเช่น วันที่เขาวงกลมอยู่นี้ก็คือวันแรมแปดค่ำเดือนสิบสองปีฉลูนะคะ อันนี้คือการอ่านแบบจันทรคติค่ะ ความเหมือนและความแตกต่างของปฏิทินตามระบบสุริยคติและจันทรคติเป็นยังไงคะ ทีนี้มาดูความเหมือนกันก่อน สองอย่างนี้เหมือนกันยังไง สองอย่างนี้มันสามารถบอกช่วงเวลาเป็นวันเดือนปี แล้วก็มีปีเอ่อมีเดือนทั้ง สิบสอง เดือนเหมือนกันค่ะ ส่วนความต่างของเอ่อปฏิทินระบบสุริยะนะคะ ก็คือเป็นการนับโดยถือเอาดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบสากลใช้กันทั่วโลกนะคะ ปฏิทินแบบจันทรคติเป็นการนับโดยถือเอาดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับแบบไทยนะคะ ประโยชน์ของปฏิทิน เราใช้ประโยชน์อะไรจากปฏิทินคะ ปฏิทินมันสามารถบอกวัน เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆ ช่วยเตือนความจำว่าต้องทำอะไรนะคะ ในวันใดบ้าง ปฏิทินยังสามารถใช้ดูวันในอดีตและอนาคตได้ด้วยนะคะ จริงหรือเปล่าว่าวันปฏิทินบอกวันสำคัญ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ปฏิทินในนี้เป็นปฏิทินของเดือนมกราคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ วันที่หนึ่งนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันอะไร เป็นวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ปฏิทินยังช่วยเตือนความจำของเราด้วยนะคะ ทำให้เรารู้เรื่องราวใดเกิดขึ้นเมื่อใด ช่วยให้เราลำดับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราได้อย่างถูกต้อง นะคะอ่าอย่างเช่น วันนี้ ที่เขาวงกลมสีชมพูนี่ช่วยเตือนความจำว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นั่นเอง ก็จะช่วยให้เราจดจำแล้วก็เตือนความจำได้นะคะ ประโยชน์ของปฏิทินสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วยบอกให้เราทราบวันเดือนปี บอกให้เราทราบวันสำคัญประจำปี และก็ช่วยเตือนความจำหรือใช้นัดหมายนะคะ การและที่เราเรียนรู้เรื่องวันเดือนปีเนี่ยทำให้เราทราบว่าเวลาเนี่ยจะมีการหมุนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อครบปีก็จะเริ่ม เมื่อครบเดือน เมื่อครบปีมันก็จะเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของนักเรียน ช่วงเวลานะคะจะมีการแบ่งออกเป็นสองช่วงก็คือช่วงที่เป็นกลางวันและช่วงที่เป็นกลางคืน กลางวันคำที่ใช้บอกช่วงเวลากลางวันก็จะมีคำว่าเช้า สาย เที่ยง บ่าย และเย็นนะคะ ซึ่งช่วงเวลากลางวันนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินยังมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ช่วงกลางคืนก็คือช่วงที่ไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะคำที่ใช้บอกช่วงเวลาตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเอ่อเวลาค่ำเวลาดึกนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตอนเช้านะคะนักเรียนตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว ตอนนี้ก็มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วก็จะเป็นเวลาเช้า เวลาสายนักเรียนก็จะเดินทางไปโรงเรียนแล้วก็เข้าแถวเคารพธงชาติเพื่อที่จะเรียนหนังสือเนาะ ต่อมาเที่ยงนักเรียนก็จะรับทานอาหาร ช่วงบ่ายก็จะมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็ เรียนในช่วงบ่าย ตอนเย็นนักเรียนก็เดินทางกลับบ้านไปทำการบ้าน ไปทำ กิจกรรมครอบครัวนะคะ ส่วนตอน เวลาค่ำก็ได้เวลานอนพักผ่อนแล้วนะคะ นี่คือช่วงเวลาในแต่ละวัน โดยใช้คำบอกนะคะ ในตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นเราก็จะตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันเตรียมตัวไปโรงเรียนกัน ตอนสายเราก็เริ่มเรียนหนังสือ ตอนเที่ยงเรารับประทานอาหาร ในตอนบ่ายเราเรียนหนังสือในห้องเรียนนะคะ ในตอนเย็นเราก็เดินทางกลับบ้านทำการบ้าน ในตอนค่ำเราก็จะนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ ตามที่พระ พูดไปนะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลาทำให้เราทราบเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด ช่วยให้เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนนั่นเองค่ะ การที่เรารู้ช่วงเวลาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนกำหนดการทำกิจกรรมต่างๆ ตามช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดเลย จะมีเรื่องเกี่ยวกับปฏิทินเนาะ การนับวันตาม สุริยคติ การนับวันแบบจันทรคติ การบอกช่วงเวลาแล้วก็การเรียงลำดับเหตุการณ์ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทบทวนเนื้อหานะคะ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการสอบในสัปดาห์ต่อไปค่ะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ